สอง
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบาย ระบบของตัวของ SMART GATE BARRIER นะครับ โดยที่ตัวของ SMART GATE BARRIER นั้นจะใช้บอร์ดของLotus Nanobot นะครับ โดยที่จะเชื่อมต่อ USB เข้ากับตัวของโน้ตบุ๊กครับพร้อมทั้งใช้ตัว Servo พร้อมกับหลอดไฟ LED นะครับ เป็นไม้กั้น ครับ โดยที่ตัวของ SMART GATE BARRIER นี้นะครับ จะ มีระบบการสแกนใบหน้านะครับ หากใบหน้านั้นตรงกับที่ระบบได้บันทึกไว้ ระบบจะทำการ เปิดแสงไฟขึ้นนะครับ พร้อมกับยกไม้กั้นขึ้น และจะขึ้นข้อความว่า pass นะครับ อย่างเช่น ครับระบบก็จะทำการขึ้นว่า pass พร้อมยกไม้กั้นขึ้น และเปิดแสงไฟนะครับ พร้อมกับส่งเสียงกริ๊งครับ แต่ถ้าหากว่า ระบบผู้ที่เข้ามานั้น หน้าตาไม่ตรงกับที่ระบบได้บันทึกไว้ ระบบจะไม่ทำการยกไม้กั้นขึ้น พร้อมกับขึ้นข้อความว่า unknown และระบบนั้นก็ยังจะส่งข้อความไปหา เข้าทางไลน์ไปหาแอดมินพร้อมกับแจ้งว่าพบบุคคลที่ไม่รู้จักครับ และระบบสุดท้ายก็คือหาก ไม่มีระบบสุดท้าย
ไม่มีบุคคล
ก็